อ่ะโอเคมาเดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนลง ReShade เนาะ ยังได้ให้เราเปิด Steam เราขึ้นมาเลย เปิดเสร็จแล้วไปที่คลังครับ มาที่ จี ที เอ มาที่ฟันเฟืองตรงนี้ จัดการเปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง ให้เรามาแคปหน้านี้ไว้ กดแคปมา ประมาณนี้ แคปให้มันเห็นข้างบนก็พอ แคปไว้นะครับ อ่ะ พอเสร็จแล้ว หรือใครจะสำรองไว้ก็ได้ อันนี้อีกทางหนึ่ง สำรองไว้อย่างนี้ไว้ เผื่อไว้เล่นออนไลน์นะครับ กัน กันปัญหาด้วย โอเค ประมาณนี้ พอเสร็จแล้วให้เราปิดไปเลย แล้วเราไปเปิดเบราว์เซอร์เรา เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์ไปลิงก์หนึ่งก็คือลิงก์ ReShade นะครับ ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างเลย เราจะเห็นดาวน์โหลด ReShade สี่จุดเจ็ด นะครับ กดโหลดมา กดเซฟ อย่าเพิ่งกด run นะ ให้เราไปเปิดหาในโฟลเดอร์มัน ให้เราคลิกขวา run as admin กด yes อ่ะ พอขึ้นอย่างนี้เนี่ย ให้เราคลิก คลิกตรงกลางเลย คลิกปั๊บ ให้คลิกมาที่ Grand Theft Auto วงเล็บ จี ที เอ ห้า ดอท อี เอ็กซ์ อี นะครับ ถ้าใครไม่ขึ้นให้เรามาที่ตรงนี้ แล้วไปหาไฟล์นี้ วิธีหาก็คือเปิด Steam เราขึ้นมา ไปที่คลัง มาที่ จี ที เอ เนี่ย มาที่จัดการ เปิดหาไฟล์ภายในเครื่อง ก๊อปตรงนี้มา ก๊อปมา แล้วเอามาใส่อันนี้ เนี่ยวางเข้าไป กด enter มันก็จะเด้งมาหน้านี้ แล้วเรามาเลือกตัวนี้ จี ที เอ ห้า ดอท อี เอ็กซ์ อี ตรงนี้กดโอเคครับ กดโอเคไป ตรงนี้กดโอเคทีหนึ่ง อ่ะ พอขึ้นอย่างนี้ ให้เราปิดได้เลย ต่อมามาที่ FiveM ให้เราคลิกขวา อ่า Open File Location ผมจะให้ไฟล์ตัวนี้ไป เป็นไฟล์ preset ให้โหลดมาแล้วแตกไฟล์เรียบร้อยนะ อ่ะ พอแตกแล้วเนี่ย พอได้ไฟล์มาแล้วให้เราคัดมาไว้ในนี้เลย เนี่ยนะ คัดมาไว้ในนี้นะ แล้วให้เราไปเปิด อ่า FiveM เราได้เลย นะ เปิด FiveM เราขึ้นมา อ่า โอเค พอใครเปิดขึ้นมาแล้วเป็นอย่างนี้ให้เรากด Home ขึ้นมา กดปุ่ม Home นะ กด Skip เลยครับ มาที่ อ่า Default Preset กดตรงจุดสองจุดเนี่ย กดไปอีก อ่า กดไปอีก จนกว่าจะเห็น อ่า ที่เขียนว่า preset เนี่ย dir preset เนี่ย โอเค อันนี้เราก็เลือกกันเลยว่าเราจะเอา preset แบบไหน หรือใครจะอยากปรับเองก็ เลือกติ๊กตามนี้เลยเลย นะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูในเกมกัน โอเค พอเข้าเกมมาแล้วเนี่ย ให้เรากด home ขึ้นมา ตรงนี้จะเป็น เอ่อ เขาเรียกเป็นเอฟเฟกต์หรือว่าอะไรสักอย่าง เราเลือกได้นะครับ ส่วนข้างล่างนี่ก็ปรับได้ ทุกอันเลย ถ้ามันมีขึ้นมาให้ปรับนะ Setting อ่า ตัวนี้เป็นปุ่ม แล้วก็เลือกปุ่มเอา ข้างล่างนี่ก็ดูเอา ลองอ่านเอาแล้วกัน มีโชว์ frame rate มีอะไรก็ ลองดู ประมาณนี้แหละ วิธีลงง่ายๆเนาะ แป๊บเดียว หวังว่าทุกคนจะทำได้แล้วกัน ไปแล้วครับ